แล้วก็ยกขึ้นทีนี้วางลงใหม่ เอาเหมือนเดิมอธิษฐานแบบเดิมแต่บอกว่าขอให้หนักสิบปี ที่ได้ สัมผัสกับหลวงปู่ตลอด นะครับป้าต่อยลุงบอลก็ยกอันรุ่นนี้ขังไปครับ ถามพระสององค์นั้นเบิ้งหลวงปู่ก็ให้ยกพระสององค์นั้นจนทุกวันนี้ลุงบอลก้ามปู่จะ ให้ลูกศิษย์ออกกำลังกายหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้ว นะครับ หากท่านจะยกในเวลานี้ก็ได้ท่านจะยกตอนเสร็จงานก็ได้นะครับเพราะพระเสียงทายนี้ตั้งไว้ตรงนี้ให้ยกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทางวัดพระธาตุเมืองหินมีจุดให้บริการห้องน้ำนะครับอยู่สามจุด จุดที่หนึ่งท่านเดินเข้ามาบริเวณประตูโขงทางเข้าวัดสังเกตอยู่มุมฝั่งขวามือ ข้างศาลาพงศิริอนุสรณ์หรือข้างห้องสำนักงานของทางวัดนะครับก็จะเห็นห้องน้ำอีกราวยี่สิบกว่าห้องนะครับ จุดที่สามเป็นจุดบริเวณโรงครัว
โรยดอกดาวเรืองเพื่อความเจริญรุ่งเรือง ให้เกิดขึ้นแก่คณะศิษยานุศิษย์ผู้ที่มีหนุมานมือ จนทุกคนที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้ครับ สร้างวิหาร พระราชวัชรธรรมโสภณนี้คือพระวชิรญาณวิสิทธิพระราชาคณะผู้มีฤทธิ์ ผู้มีจิตเป็นพุทธาคมสิทธายาทในองค์หลวงปู่คำพันธ์มหายันแห่งรุ่งแม่น้ำชีเมืองตักศิลาหลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันโกศปัญโย เมตตา เมตตาบารมีโกศปัญโยแห่งวัดป่าวังน้ำเย็น หลวงพ่อเจ้าคุณดอกเตอร์สุริยันโกศปัญโยจะไปปฏิบัติศาสนกิจ ที่จังหวัดขอนแก่นวัดหนองแวงพระธาตุเก้าชั้น พระธรรมวิสุทธาจารย์หลวงปู่คุณ ขันติโก มรณภาพวันนี้จะได้ถวาย สิบเจ็ดนาฬิกา หรือว่าคุณจิตติคำสาวิตรี ใจ และก็หลวงหนุ่มมหาธรรมยานสำนักบุญพระธรรมวัดยอดแก้ว สายยานพุทธคมของหลวงปู่มหาศิราสิริจันโท ในเมตตา หลวงพ่อหลวงพี่พระวิชัย หลวงพี่ชัยชุตินทโรจะได้สวดแต่หลวงพ่อท่านไม่สวดครับ ต้องเรียกหลวงพี่ หลวงปู่ก็จะได้นำเสด็จที่ฐานได้ที่ฐานจิตในมวลสาร มวลสารก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขนาดมวลสารก็ต้องอธิษฐานจิตมวลสารก็ต้องศักดิ์สิทธิ์ พิธีก็เข้มขลัง พระครูประหลัดวชิรสมบัติ ทองคำ การทองคำก็จะได้ทำเป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับ ทองคำทุกองค์ก็จะมีมวลสารหรือจันโทครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชราวิทยาคมท่านเจ้าคุณ ถวายได้สายสิญจน์ ต่อไปขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ ทดสอบ ครัง เวปฏิปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยเวนาสายปริตังภูตมังครัง เวปฏิปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคาเวนาสายปริตังภูตมังครัง
คัจฉัน ตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขโมกดัง สัพเพ กาเม จรูเป กิริสิกรตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเป ลัตเท จะคาเม ตรุวนะกะหเน เกหวัตุไม่เกเต ภุมมา โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจ ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ โยติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ โยติยัมปิสัง โฆอาหุนายโยอาหุนายโยทักขินายโยอัญชเรกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ หุงสัง ปัญญาปเทวสุลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธกังวิ โยวาจโนทินาทิเนสระเตมตันเทหิตวานเนกวิวิธานินโรสัพพัญโย กาลุมิโตนาโตหิตายสัพพปานินังโพเรตวยาโมเรสัพพยานังนันทิวาจโนเอวังต เวนวินาสเมนตุ ภาวนายยังสังฆเตเจปะเพโร โวปัสเมนตุเตปเนตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิโพธิรัตนังปเน เอเตนะสัต ตุเทโหตุ เทนะสมโมนเวชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัต สุวัติโหตุยังวิราคังอมตังปณิตังยถาจะมาสักยามุนีสมาหิโตนะเต ธัมเมนะสมาธิกินติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิ เอเตนะสัจเจนะสุวัตตัง คานิยุคานิโหติเตทักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุติน พโยธามนัสสาเนระเนกามิโนโคตมัสสะสนังหิเตปฏิปัต อมตังวิไก ยัมปฏิโพอิทัมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเต เจนะสุวัติโห ตุ สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา พระพุทธานุภาเวภมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัม นุภาเวนัสทาโสเทภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง คันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสเท ภ
ถ้าใส่วาสลีนมันจะไม่ติด
วันตุเต
เหมือนเอาน้ำมัน ถ้าเป็นพวกน้ำมันนี่มันจะ
พระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสภณหลวงปู่เจ้าคุณด็อกเตอร์พระมหาศิราสิริจันโท
ตามทีหลัง
ได้ทำ ด็อกเตอร์ได้ตั้งสัตยาธิษฐาน อธิษฐานจิตเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่พระสงฆ์ วัดยอดแก้วได้ประกอบพิธี ได้เทนำเรื่อง นะครับหนุมานเนื้อทองคำพร้อมด้วยประกอบพิธีหงสีขึ้น สำนักมนต์พระธรรมวัดยอดแก้ว นะครับศิษยาญาติพุทธคมหลวงปู่เจ้าคุณ พระราชวัชรธรรมโสภณ ในการประกอบพิธี นะครับทีมมวลสารก็จะได้เทก่อนที่จะถึงพิธีนี้ก็จะได้ถวายเครื่องเทธรรมหลวงปู่ก็จะได้อนุโมทนาให้พรเป็นภาษาไทยเบื้องต้น ตลอดทั้งก็จะได้อนุโมทนาเป็นภาษาบาลี แล้วก็จะไปเททองหล่อนำเรื่องแล้วก็จะขึ้นสู่องค์พระธาตุได้ตั้งใจอธิษฐาน นะครับเพื่อจะให้หลวงปู่ได้ลุกหลายรอบ ครับวันนี้เรียนเชิญอามาบันเตพร้อมด้วยทีมมรดกสยามนะครับได้เข้าถวายปัจจัยเป็นเครื่องเทธรรม พระธรรมโสภณหลวงปู่เจ้าคุณดรพระมหาศิราสิริจันโท กับอามาบันเตมรดกสยามถวายให้หลวงปู่ได้ใช้ตามอัธยาศัยนะครับสามล้านบาทเป็นเบื้องต้น ขอเมตตาหลวงปู่ได้ให้พรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับศิษยานุศิษย์
โจรเยี่ยมห่อตัวเยี่ยมห่อเลย อันนี้จีน กินเนียงไข่เหลวขึ้นเนียงไข่เหลวขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ หลงมากินเสน หลงมากินตื่นขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ใช้เยียนกว่าสิใช้เยียนกวางสิ เงินทองไหลมาเทมา 心心相融，ถึงจีนเชียงยง ให้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู 心机多以心里怀在，心机多以心里怀在 บัดนี้เจ็บโคที่ว่า สิ้นปีอยู่อีก สิ้นนี้ให้เงินเหลือใช้ โอ้ ฮะ หนุมานก็คอยส่องเอาล่ะ องค์เอกเลิกเบิกบาดาลเต้าเธอจงเอาไม้ตี เข้ามาแก่ข้า ใส่งาน ใส่ไปงานที่สูงอิโยกาทั้งกาก็กาทั้งแสงก็แสงเลี้ยวแรงใครจะคงโคลกัน ทั้งอยู่ก็อยู่ทั้งคงก็คงแสงดาบจะฟาดฟัน แสงดาบก็หักแสงหอกจะซักแสงหอกก็เยิน แสงก็เนิน ยาตีกู ก็บ่มีลงไปสิละ ผมขิงภายภายกำแพงสำแดงฤทธิ์เดช คงคงตรงตรงอันนี้ หนุมานโคราช รออะไรกันนะ อันโดยก็น้อยโดยก็น้อยสบายดี
สาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโย สัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวะ อันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนา มาวาทันติอายุวันโน สุขัง พลังอายุวัฏโก ตนังราภังโสติภคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังโพเตจยาสวาสตวะตัสสะภะพุทธานุ เวนัสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง กันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวติภวันตุเต วิจโยโห อิจยาสุจยมังคะเรปราชิตปันลังเก สีเสปะทวิโภคะเรอภิเส ทินังกายกรรม วาจากรรมังปะทากินังปะทา มโนกัมมังปณิเทเตปะทากินาปะ ความเป็นสิริมงคล นะครับได้ เอาแล้ว สารสุดยอดของด็อกเกอร์ ด็อกเกอร์ต้องนะครับ แล้วพูดไม่พอได้หรอก มหาชนวนนะครับเป็นมหาชนวนที่สำคัญ แล้วก็เมตตามาอธิษฐานให้กับหลวงปู่อีกนะครับเป็นเมตตามหานิยม นะครับหนุมานเหมือนหิน นะครับ เมตตาบารมีเป็นที่เรียบร้อย กับวันนี้จะได้เท โหอิจยาสุจยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปะทเกสาภพุทธานัง คาปะโตภโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหจิตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินา ต้อง
ปังๆเด้อปู่
หลวงปู่มหาธรรมยานก็จะได้
ให้คนทำมวลสารเนี่ยโดยที่มีหน้าหลวงปู่
เข้าสู่มณฑลพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล
ปกติหลวงปู่ท่านจะไม่ค่อยให้ทำ แล้วท่านบอกว่าอนุญาตแล้ว
ที่อยู่บน องค์พระธาตุเนินหินวัชรโสภณญาณ ของวัดไตรของวัดจันทรังสี อาจารย์ที่ใดท่านเชิญมาขอความเมตตา จากขอ การอธิษฐานจิต
ผมเพิ่งได้หยกมาเมื่อวันซืนเองครับ ประมูลมามีคนไม่มีใครใส่แดงก็เลยได้ประมูลมาสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยเอง
โชคดีนะพี่ อันองค์นั้นนะ
เรียกหลวงปู่
นะครับในองค์พระธาตุในมณฑลพิธี ครับเราก็อยู่รับชมนะครับผ่านจอด้านล่างครับเป็นสถานที่ร่มเย็นสะดวกสบาย สะดวกสบายที่จะประกอบพิธีนะ
ใครเอาองค์ใหญ่ลงเบ้าเลยไหม องค์ใหญ่อะนะลงเบ้า หรือไว้ก่อนใช่ไหม
ได้จ้ะ อย่าปล่อย อย่าปล่อย ยัง ยังไม่เอาองค์พระขอชนวนก่อนได้ไหมครับ <laughs> เอาแต่ชนวนก่อน เข้าร้านทองทันทีเลยผม
โอเคแล้วคนนั้นเลย
ไปครับ
มันบังไหมอ่ะถ้าจะยืนตรงนี้
ไปครับ ไปครับ
ลุงอยู่ไหน
สวัสดีครับผม บอลนะครับผมบอลลบเนนมณีนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผมบอลแคนแคนขอนแก่นนะครับ
สวัสดีค่ะป้าต่อยมรดกสยามค่ะ
ครับ ขอถามเรื่องความเป็นมาของไอ้ หนุมานหมื่นหินหน่อยครับ
อ่า หนุมานหมื่นหินรุ่นแรกอะนะคะอ่าจัดสร้างในวาระบุญประทายข้าวเปลือกค่ะ
เออ เรานำวิชาของหลวงปู่ที่อยู่ในผ้ามหายันครับ นะครับ
ครับ
นี่คือผ้ามหามหายันของหลวงปู่ จะเป็นวิชาของหลวงปู่
วิชาเอก
วิชาเอกของหลวงปู่นะครับเราเลยนำ จากผ้ามหายัน สู่วัตถุมงคลซึ่งเป็นหนุมานหล่อ
เครื่องราง
เป็นเครื่องรางครับ ดีทางด้านไหน หนุมานของหลวงปู่เนี่ยนะครับดีทางด้านเมตตามหานิยมครับ ใช้แล้วนี่ครับ เขาเรียกอะไรเกี่ยวกับความเมตตาค้าขายเรื่องเงินเรื่องทองก็ดีครับ
มีความเชื่อโบราณ
อ่านี่นี่ความเชื่อของโบราณนะครับ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ ตามคติโบราณนะครับหนุมานทำอะไรสำเร็จทุกประการนะครับ
เดินทางมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับ ต้องบอกว่าเป็นการจัดสร้างในวาระแรกของวัดพระธาตุหมื่นหิน ซึ่งหลวงปู่ท่านก็เมตตาอย่างยิ่งครับที่ให้ทีมงานไม่ว่าจะเป็นพี่บอลพี่ต่อยเองเนี่ยนะครับสารงานต่อในเรื่องของหนุมาน เป็นสุดยอดเครื่องราง แห่งแดนอีสานก็ว่าได้นะครับ ในวาระนี้ถือเป็นวาระพิเศษ ที่เราศิษย์ทุกคนได้น้อมถวาย ไม่ว่าจะเป็นถวายงานถวายแรงกายแรงใจเพื่อ เป็นอนุสรณ์ในงานบุญประไทย อ่า
ซึ่งซึ่งบุญประทายข้าวเปลือกอะค่ะจะเป็นงานประจำปี อ่าของทางภาคอีสานใช่
ของของภาคอีสาน ซึ่งถือประเพณีธรรมเนียมอีสานมาตั้งแต่นาตการ นี่คือบุญประทายในช่วงเดือนของมกรา
เดือนสองเดือนสอง
กุมภา ประมาณนี้นะครับ เราลูกศิษย์ลูกหาก็ถือวาระอันมหามงคลเหล่านี้นะครับจัดสร้างวัตถุมงคล เครื่องรางอันศักดิ์สิทธิ์โดยถอดมาจากตำราหลวงปู่โดยมีการนำของพี่บอลและพี่ต๋อยและคณะทีมงาน ของชาวมรดกสยามครับ
ผมอยากให้พี่น้องนะครับ ลองดูนะครับ วิชาเอกของหลวงปู่นะครับลองมีไว้ใช้กันนะครับทุกคนจะรู้ว่า ความศักดิ์สิทธิ์ความขลังของวิชาเอกของหลวงปู่เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับลองติดตามดูนะครับ
เปิดใจบูชาดู
ครับไอ้ มวลสารสำคัญสำคัญเนี่ยครับได้มาจากไหนบ้างครับ
มวลสารสำคัญที่เราจัดเตรียมนะครับหลักๆเลยคือ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับปีสองหนึ่งหลังหนุมานนะครับ สอง มวลสารหลวงปู่ทิมนะครับหนุมานหลวงปู่ทิม เนื้อนวะนะครับ ผงอุดดำ
ยอดเครื่องรางของเมืองไทย
ครับนี่ก็เป็นสุดยอดเครื่องรางของหลวงปู่ทิมอีกอีก อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่สาม เหรียญมพการเนื้อเงินหลวงปู่หมุนรุ่นแรก นะครับ เป็นมวลสารหลักนะครับ
แล้วก็จะมีของ
แล้วก็ จะมีพลอยเสก หลวงพ่อกลวยนะครับเอาไว้อุดก้นนะครับ พลอยเสก
หลวงปู่ทิม
หลวงปู่ทิมมีนะครับพลอยเสก เจ้าคุณนอ นะครับ แม่
ชีบุญเรือน
แม่แม่ชีบุญเรือน
เยอะเลย
แล้วก็พลอย ของหลวงปู่เองก็มีมาให้ อีกหนึ่งอย่างรวมเป็นห้าอย่างนะครับเราจะบดแล้วก็อุดเข้าไปให้
ร้อยห้าสิบ
ห้าชนิดครับและมวลสารอีก อีกอีกเยอะมากมายครับที่พี่น้องที่ ที่รวมที่รวมกันมา เหมือนรวมเป็นงานบุญงานนี้มามอบให้นะครับ
มอบให้เรา
รวมแรงรวมใจกัน
ร่วมแรงร่วมใจกันฮะ
อีกหนึ่งมวลสารที่ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการพระเมืองไทยเนี่ยมอบให้ไว้นะครับก็คือท่าน
ใช่ ขาต้อย
คุณพิสาร เตชะวิภาส อุปนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยท่านเมตตามอบให้กับทีมงาน
ครับ
คือสำริดเลยนะพี่บอล
อ่า
สำริดโบราณ
สำริด
สำริดโบราณ
โบราณ อายุกว่าพันกว่าปีแล้วก็ ผงชานรงค์คำว่าชานรงค์เนี่ยเหมือนผงคุกลักครับที่เอามาจากพระ
อยู่ใน พระประธาน
อายุกว่าสองร้อยปีท่านในมามอบในการจัดสร้างเครื่องรางครั้งนี้ครับ
ก็ทุกอย่างนะครับมวลสารทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ตอนนี้วันนี้เราหลอมนะ เราหลอมเป็นก้อนแล้วเราก็จะหลอมเป็นตัวอีกทีหนึ่ง อยากให้อยากให้ลองเปิดใจแล้วลอง ลองติดตามเครื่องรางของหลวงปู่นะครับหนุมานหมื่นหินรุ่นแรกลองติดตามดูนะครับ
ค่ะ เป็นหนุมานยุคเก้าค่ะก็คือยุคนี้คือเข้ายุคเก้าแล้ว
ครับต้องกราบเรียนท่านผู้ชมว่าในวาระนี้นะครับขอเชิญพี่น้องร่วมบุญการ ในเรื่องของบุญข้าวประทายกันนะครับท่านใดมาร่วมบุญก็สามารถติดตามได้ที่เพจมรดกสยาม
ครับ
นะครับแล้วก็ศูนย์จองชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็เพจวัดพระธาตุหมื่นหินทุกท่านร่วมบุญก็จะได้เครื่องรางเป็นที่ระลึกถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานสืบต่อไปครับ
เดี๋ยวยังไงเพจมรดกสยามเนี่ยจะประกาศศูนย์จอง
อีกรอบนึง
ให้ได้รับทราบทั่วกันนะครับอีกรอบหนึ่ง
เห็นว่าท่านหลวงปู่ท่านเมตตาให้เลิกบรรบรรจองนะครับ
อ่าใช่ค่ะหลวงปู่
อ่า เป็นเป็นวันที่มงคลวันหนึ่ง กราบเรียนหลวงปู่ว่าหลวงปู่ เราจะเปิด อ่า เรียกเปิดจองวันไหนดีหลวงปู่ท่านเมตตาเขียนให้ ว่าให้เปิดวันที่หกมกรานะครับยังไงผมฝากด้วยนะครับวันที่หกมกราติดตามให้ดี
พร้อมกันทั่วประเทศไหมพี่บอล
พร้อมกันทุก
พร้อมกันทั่วประเทศนะฮะ
ฝาก
เป็นลอกจากหลวงปู่เลยค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
รายการที่เราสร้างนะจะมีสองรายการนะครับสองรายการก็คือองค์ลอยเป็นหนุมานและก็เหรียญ อ่ามีทั้งสองรายการนะครับเดี๋ยวฝากติดตามชมกันนะครับฝากติดตามดูกัน
โอเคครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ